สวัสดีครับ คุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านด้วยนะครับ พอดีวันนี้ผมแวะมารับรถของคุณลูกค้านะครับ ก็เลยเห็นตัว Corolla Cross รุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาพาชมสั้นๆละกันว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นธรรมดาบ้างนะฮะ ในส่วนของความแตกต่างเนี่ยจุดสังเกตเลยก็คือนี่ตัวคิ้วนะครับที่จะมีความแตกต่างแล้วก็สีล้อนะฮะตัวสีล้อเนี่ยก็จะทำเป็นสีล้อแบบรมดำนะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี Toyota นี่ นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็จะเป็นในเรื่องของสีเบาะภายในนะนี่ เบาะภายในก็จะทำเป็น two-tone นะครับสีดำขาวเดินด้ายสีแดงนะ อันที่จริงผมมองว่าเขาน่าจะทำเป็นด้ายสีขาวนะ ดูแปลกๆตาดีนะฮะนี่ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะเอาตัวรุ่นอ่า Hybrid Premium Safety มาทำนะฮะ อ่า พาเดินดูรอบๆคันคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ แล้วก็คิ้วตัวนี้ก็จะตัดเป็นสีดำนะ เออ สวยงามดีนะครับ อ่า ฝาท้ายไฟฟ้าปกตินะฮะ นี่พื้นที่เก็บของด้านหลังก็มีปกติเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนรุ่นปกติเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะสำหรับ Corolla Cross รุ่น Hybrid Premium Safety นะครับ รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้เลย แล้วก็รถรู้สึกว่าจะมีพร้อมส่งมอบได้เลยนะตอนนี้ นะครับ ก็ใครสนใจทักสอบถามมาได้เลยนะฮะ รถพร้อมส่งมอบนะครับผม ยังไงก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม